ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ นมเปรี้ยวบีทาเก้นไลท์ ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยตราชิซึโอกะ
เมนูวันนี้มอบให้ไข่ตุ๋นรวมมิตรหมาล่าที่ยกถุงมือขึ้นมาเนี่ยเพราะต้องการอยากจะเตือนแฟนๆทุกๆท่านที่จะเข้าครัวทำอาหารขายอาหารใส่ถุงมือค่ะเพราะถ้าใส่ปั๊บเนี่ยนะคะหนึ่งมันสะอาดปลอดภัยแน่นอนถูกสุขอนามัยด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณและคนที่เป็นคุณลูกค้าของคุณ คุณต้องรักเขาเพราะว่าเวลามีเหงื่อออกเราจะได้ไม่เอาของเสียไปเขาทาน เมนูวันนี้นะคะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นชาวานมูชินั่นคือไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นผสมกับญี่ปุ่นผสมกับนี่เต้าหู้ ไป หั่นเต้าหู้เต้าหู้ขาวของเราหั่นด้วยมีด Vegetable Knife Wood เจ็ดจุดห้า นิ้วตัดนี่ของเพนกวินรุ่นแพดดิงตัน หั่นให้ได้ประมาณนี้ปึ๊บ นี่ ตึ๊บ ปึ๊บ เอาเต้าหู้นี้ ใส่ลงไปในถ้วยนี้เลย ตุ้มนี่เต้าหู้มีประโยชน์ด้วย ปึ๊บนี่ ชอบมากชอบน้อยได้หมดเลย ไป เต้าหู้ใส่ลงไป ปึ๊บตอกไข่ใส่ลงไป เติมน้ำซุปนิดหน่อยปึ๊บ เทลงไปเลย อืม เอาละค่ะไปนึ่งไข่ตุ๋นกันเลยนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่ทำการปิดฝา น้ำมันใส่ลงไปเลย กระเทียม ลง ตามมาติดติด หมูสับบะช่อลง หมูบะช่อเสร็จตามด้วยหอยเชลล์ ดูหรูเลยเห็นไหม จากหอยเชลล์ตามด้วยกุ้งเลยนะจ๊ะ ซอสปรุงรสลงไปเลยซีอิ๊วดำสร้างสีสันนิดเดียวพอแล้วก็โต้ปั่นเจียงนะจ๊ะลงไปนี่โต้ปั่นเจียง แล้วก็น้ำตาลลงไป สิ่งที่เราขาดเขาไม่ได้นี่คือซวงเจียวง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเห็นไหมเขาอยู่คู่ครัวคนไทยเรามาโอ้โหเจ็ดสิบปี ซวงเจียวลงไปเลยจึงทำให้จะกลายเป็นหมาล่าในบัดดล นี่คือง่วนสุนตรามือที่หนึ่งของเขาเขาได้รางวัล Superior Taste Award เสร็จปั๊บเติมน้ำซุปนิดหน่อย แล้วก็จะต้องทำให้มันเกิดความหนืดแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดง่วนสุนช่วยได้เลยนะคะราดหน้าก็ทำได้นะจ๊ะใส่ลงไปให้เกิดความหนืด เหนียวเหนียวนิดนึง สุดท้ายต้นหอมซอย จบแล้วเดี๋ยวเอาไข่ตุ๋นเนี่ยแหละทันทีที่ไข่ตุ๋นเสร็จปั๊บ เราก็จะเอานี่แหละค่ะรวมมิตรหม่าล่าโปะลงไปก็จะกลายเป็นเมนูไข่ตุ๋นรวมมิตรหม่าล่า ขาดไม่ได้แป้งข้าวโพดและซวงเจียวนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งทั้งสิ้นเพราะทุกอย่างที่เป็นเครื่องเทศ all spices ต้องง่วนสุนตรามือที่ หนึ่งค่ะ โอเคสิบนาทีแป้งว้าวดูดี ดูเลิศมากไปเลย ต้มไข่ตุ๋น นี่ไข่ตุ๋นออกมายังไม่หมาล่ารวมมิตรนะ เดี๋ยวเราจะหมาล่ารวมมิตร ปึ๊บนี่ เอาละเราจะเริ่มหมาล่ารวมมิตรกันตอนนี้แหละจ้า คุณน้องชอบแน่นอนเลย มีทั้งหอยเชลล์ มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมูสับดูดีมาก เลิศเลิศหอมซวงเจียวหมาล่าของเรา ต้นหอม สุดยอดนี่เลย ไข่ตุ๋นหมาล่ารวมมิตรนี่เลย เมนูของเรา ไปทานเคียงข้างกับชาชิซึโอกะนะจ๊ะไข่ตุ๋นรวมมิตรหมาล่า
Happy Life กับคุณหรีด